ธิษฐานเป็นกรรมอธิษฐานที่ให้เขาเรียบเรียงไว้ตั้งใจพันเตพระกมวาข้าแน่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เจริญข้าพระพุทธเจ้าประมอบกายถวายชีวิตและองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,ากายกรรมวัจีกังมโนกรมมนกรมที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้เคยร่วมเกินพระรัตนตรัยนั้นโดยเจตนาไม่เจตนารู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่รู้ก็ตามถ้าผู้ศรทธาได้สำนึกในความผิดของตนจึงขอมาโทษต่อพระรัตนตรัยนโอกาสนี้ขอพระรัตนตรัยโปรดรับการชมาโทษ ขอข้าพระพุทธเจ้ารับโปรดให้อภัยพระหหสิกรรมยกโทษให้ข้าพระพุทธเจ้าในกรรมทั้งปวงที่ได้ล่วงเกินขอฝากทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอจดได้มีโทษภัยใดๆแก่ข้าพระพุทธเจ้าเลยนับตั้งแต่บัดนี้สำหรับภัยที่ประสบอยู่ ขอให้สุดสิ้นลงและให้ผ่านพ้นไปโดยเร็วพระธรรมอันเป็นเครื่องนำออกมีอยู่แล้วในโลกแต่ไม่ใช่สิ่งที่สัตว์ทั้งหลายจะเข้าถึงได้รู้เห็นได้มีเพียงพระมหาสัตวผู้มีปฏิธานนั้นยิ่งใหญ่ประสงค์จะรื้อขนสัตว์ให้พ้นจากสังสารวัฏอันกันดาน ทรงสังส่งสมอบรมบุญบารมีมาเป็นอนเนกอนันตชาติจนครบสามสิบทั้นมีพระปัญญาบารมีอันคมกล้าสามารถห้ามหันกิเลสเป็นสมุนเฉระหารตัดสรู้ทางกระทัพระองค์ให้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากการครอบงำของอวิชชา ทรงอยู่เหนือกว่าโลกเหนือกว่าสมมติทั้งปวงเมื่อทรงเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วพ้นแล้วก็ไปหลีกเล็ดไปเสวยวิมุติสุขแต่เพียงลำพังพระองค์เดียวทรงมีความกรุณาเห็นดูต่อสัตว์โลกได้ทรงนำพระธรรมที่ตั้จรู้มาเผยแร่ให้สัตว์ที่มีทุลีในดวงตาร้อย ไว้นำไปปฏิบัติและเดตัดสรู้ทำตามพระสงฆ์ผู้เป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพยานในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าปฏิบัติตามได้จริงมีผลประเสริฐจ,จริงเป็นผู้สื่อต่อภาษาสนาพระพุทธรัตนะ พระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะเป็นรัตนะที่มีมีรัตนะใดในโลกจะเทียบเทียมได้พ,ดพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่แท้จริงอันจะดำพาพ้นให้สัตว์พ้นจากสังสารวัฏได้ข้าพระพุทธเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานและลึกถึงบุญบาร,รมี ที่ได้สะสมอบรมมาตั้งแต่อดีตชาติมาถึงชาติปัจจุบันขอบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้าจงรวมตัวให้เกิดเป็นแสงสว่างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรมบูชาสังคบ,บูชาขอแสงสว่างแห่งบุญบารมีของข้าพระพุทธเจ้า จงเป็นวงกระแสงสว่างแห่งพระไตรัฐ์พุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังรัตนะที่รวมบุญบรารมีของสมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ตั้งแต่สมเด็จพระเจ้าองค์ปทมบรมจักรพรรพุทธมหาราชา ซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แรกจนถึงสมเด็จพระศรีสกยะมุดีสมณะโคดมสมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันขอบารมีพระธรรมพระปัจเจกพระพุทธเจ้าอุกๆพระองค์นบุญบารมีพระอริยสงฆ์หลายพระฉับพนรังสี วิมานแก้วพระพุทธเจ้าวิมานแก้วพระธรรมเจ้าวิมานแก้วพระปัจเจกพุทธเจ้าวิมานแก้วพระสังฆเจ้ากำลังมหาจักรพพัดพลังแห่งสุญญาตาพระพุทธอาวุธพระจักแก้วตรีเพชรพระขันแก้วสังแก้วและกะทาแก้วอันเป็นพลังแห่งวิมุตติ หรือพรนิพพานเป็นทันมาวุธซึ่งพร้อมไปด้วยบุญาบารมีแห่งพระบรมโพธิสัตว์และมหาโพธิสัตว์ทังหลายมีพระษีริยาเมตไตร,รบรมโพธิสัตว์เป็นประธานพระรามพระเจ้าโกศลพยามาราธิราชอาสุรินทราภูโสนพา,าสุภพาโตทยภพา ชาณราจิริงชาิปาเลลพระอนาคตกตวงที่จะตัดสรุปเป็นพระสัมมาสัพทธเจ้าองค์ถัดไปพระแม่กว,วลิมพระอวโลกิเตสวนมหาโพธิสัต์มหาเทพู้ปรานาพุทธภูมิได้แก่พระพหมพระนารายพระศิวะพระพุทธวดหลวงพ่ดู สมเด็จพุทธาจารย์โตหลวงมลังศรีหลวงพ่อานและอาจารย์ทั้งหลายแสงแห่งพระไตรรัตน์ได้โปรยแผ่รัศมีไปทุกสาโกรลจักรวาลและอนันต์จัก,กรวาลให้ถึงั่วนทุกมวลสัตว์ขอยค่าผุา้ศรเทธาที่ถึงแสงแห่งพระไตรรัตน์นี้ ขอแสงแห่งพระไตรปิฎกโปรดแผ่รัศมีครอบครุงกาย,งา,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 ยายของข้าพระพุทธเจ้าเข้าสู่ภายในกายของข้าพระพุทธเจ้าโดยผ่านกลานตะพองเคลื่อนไปทุกอวัยวะน้อยใหญ่ของข้าพระพุทธเจ้าได้โรดขจัดปัดเป่าโรคภัยอันตราย อุปัตวะนิมิตลางร้ายสิงอวมงคลเสนียนยังไรให้ปลอดพ้นจาัก,กายของข้าพระพุทธเจ้าขอพระรัตนญาธที่กุณได้โปรดอภิบาลร,รักษาข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดการทุกเมื่อขอแสงแห่งพระไตรปิฎกชำระล้างธาตขันธ์ ของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อไม่เป็นแหล่งที่ปมโรคภัยอันร้ายแรงใดๆแสงแห่งพระเตระโพธิแพรัศมีไปถึงปิดามารดาของข้าพระพุทธเจ้าญาติทั้งหลายครูอุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณมิตรสหายทั้งหลายผู้เป็นที่รักผู้บำเพ็นาบารมี ติดตามข้าพุทธเจ้าผู้มีความเกี่ยวเนื่องกับข้าพุทธเจ้าสัมพัสสัต์ทั้งหลายเจ้ากังในเวนพิยายมาราชในนิรยาบาลพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงคานีแม่พระโทรณีแม่พระกุงคาพระเพลิงพระพายพระแม่ภูโศเทพยาดาที่รักษา ข้าพระพุทธเจ้าข้าจะตุกโลกระบาลทั้งสี่ชั้นจะตูกมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงชั้นมหาพรหมเบื้องล่างตั้งแต่ชั้น,นเวจีจนถึงมนุษยโลกโดยรอบสุดขอบจักรวาลและอนันตจักรวาลถอยถึงซึ่งแสงแห่งพระไตรปิไส้รับพลังบุญบาร,รมี แห่งพตันตนาัยโดยทั่วกันขอให้ท่านทั้งหลายมูทนาแสงแห่งพระไตรัตน์น้อมนำแสงและพะตตัตนัรยาที่คุณเข้าสู่ตนท่านที่ต้องทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านที่ได้โศกอยู่แล้วขอให้สุขจริงๆขึ้นไปขอความปราชนาที่ดีงามจงสำเร็จ ขอแสงแห่งพระไตรปิติดตรึงทัวพันท่านไปทุกชาติพบคอยอภิบาลรักษาให้ท่านอยู่ในทางที่ชอบกรอบแห่งพระสัจธรรมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระล,ลึกตลอดการทุกเมื่อไม่ให้ตกไปในที่ชั่วขอพลังแห่งวิมุตติจงฝังแน่นในนิสัยในสันดาน คอยกระตุ้นเตือนให้ท่านเป็นผู้ยินดีในธรรมปราถนาพฏิพานผู้บำเพ็ญตนให้ถึงปฏิพานขอยท่านทั้งหลายจะเดินในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้บรรลุพฏิพานทุกท่านขอแสงแห่งพระไตรัพระตัตนะทิิคุณจงโปรแผ่พไพศาลไ็นครอบคลุมทั้งชู อุดหนุนประเทศไทยพระศาสนาพระมหกศาสตร์พระราชวงศ์ท่านผู้ทรงคุณทั้งหลายมีราชนทั้งหลายรัฐบานทั้งหลายผู้สร้างประโยชน์แก่ประเทศชาติพระศาสนาพระมหกษัตศาส์และสร้างความผาสุกร่มเย็นให้อาณาประชาราชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จนชาวไทยชาวไทยทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วแลวะยังมีชีวิตอยู่ขอพระรัตนตรตยานุภาพจงช่วยขัดเกลาบบมเพาะนิสัยให้ข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตตรงมีสติปัญญามีความเอียนเป็นเลิศขอความชั่วช้าจงหมดสิ้นไปจากสันดาน ขอให้ว่าพระรพุทธเจ้าเป็นตัดสู้พระอนุตตรสมาัสโูธิยาณเป็นพ,พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตถ้าแม้ได้ไม่สามารถจะสําเร็จได้หรือไม่สามารถจะเข้าถึงพฏิพพานในชาตินี้ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขออย่าเพิงปรากฏบังเกิด ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเทินพุธทธังอดิฐามิธรรมัอมง,งอดิฐามิสังฆังอดิฐามิพุธทธังอนันตังธรรมังจัตวาลังสังฆังนิพพานปัจจะโยโหโตพุธทธสังวิหาระตังปุญญวถามิข้าพระพุทธเจ้าขออาราธตาพระบรมี แห่งรสมเดปพระชินสีศาสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์บาบรมีแห่งพระธรรมเจ้าขันแปดปืนสี่พันพระธรรมขันธ์พระประเจกพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์พระบระมีแห่งพระสังฆเจ้าทุกพระองค์จงมาสถิตในจ,จ,จิตใจและในสกลกายของข้าพระพุทธเจ้า ขอให้จิตและกายของข้าพุทธเจ้าเป็นวิหารที่สถิตของพระพุทธบาร,รมีพระธรมร,รมบารมีและพระสังฆบาร,รมีแันไม่มีประมามาขอแสงแห่งพระไตรลั์มาปรากฏตนเกิดในสกลกายของข้าพุทธเจ้าขอให้เป็นสัพพะุงคลสวัสดิรักษาและข้าพุทธเจ้า อยู่ในขอบเขตของพัฒนาตะไตตลอดการทุกเมื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยอันตรายอุปชวันิมิตลางรายสิ่งขับะมงคลท้งพ่วงวสัพะมงคลสมัติรักษาอันเกิดจากพรัตนาที่ยาคุณโจงเผยแผ่ไปยังชนผู้เป็นที่รักมีปิดามารดา ปาจาร์เป็นต้นเพื่อเป็นสรรพ,พมงคลเป็นสวัสดีเลือกษาแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตลอดไปขอให้ข้าพุทธเจา้าได้สำเร็จประโยชน์ตนสร้างประโยชน์กับชนผู้เป็นที่รักแก่ประเทศชาติศาสนาพระมหาิศาสาตร์ชนชาวไทยทั้งหลายตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลาย าอาิธรรมิอัมบางกิธรรมิสังฆังกติธรรมิพุทธังกโภสิกรรมธรรมบงโโสิกรรมสังฆัง,งโภสิกรขขมมร,รมข้าพระพุทธเจ้าขอขมาพระรัตนตรัยซึ่งข้าพระพุทธเจ้าบิดามารดาญาทั้งหลายประชาอาจารย์ผู้มีพระคุณมิสหายผู้เป็นที่รัก ตลอดจนสัมภสาสตร์ทั้งหลายที่ได้ร่วมเตินด้วยกายวายาใจใจโดยเจตน,นาด้วยม่กตามก่อได้รับการชำระโทษจากข้าพุทธเจา้าและโปรดให้อภัยโอโหสิกรงยกโทษให้กับข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอปาบทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขออย่ได้มีเวรภัยใดๆ เอ,อ่ขึ้นค่าพุ้ดเจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ห้อยผ่านคนไปเร็วๆพันข่าพุทธเจ้าขอก็มาโทษเจ้ากรรมในเวทั้งหลายผู้ซึ่งข่าพุทธเจ้าตลอดปิดามารดาญาติมิสนิทมิสหายผู้เป็นที่รักได้ล่วงเกินกระทำความผิดเปลี่ยนเปียน,ยนขวจกรรมในเวนได้ถึง นัะในโมทนาแสงแห่งพระไตรัตขอพระนัตนายุภาพจงํำนวยให้เจ้ากันมในเวรผู้ยินดีในอภัยทาน,นคนที่ข่าพิจ้าทั้งหลายมอเเ็นุทิศกุศลให้และให้อภัยอโหสิกรรมยกโทษให้ข่าพิจ้าทั้งหลายขอป่าทั้งปวงจงหมดสิ้นไปขอให้ยุติการถูเวรระหว่างกัน ขอจะได้มีเวรภัยใดๆเกิดขึ้นแก่ข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายอีกเลยที่ประสบอยู่ขอให้ผ่านทนด้วยบารมีแห่งแสงเมตตารัณที่แผ่รัศมีไปทั่วสวรรกุลรัจราวาลอนันตจักรวาลข้าพุทธิเจ้าทั้งหลายได้โปรดท่านจัดวามอยากช้าในนิสัยสันดานให้เป็นผู้ที่มีจิตละเอียด จำรวมระวังกายวาจาใจไม่ล่วงละเมิดท่านผู้ใดพอท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่มีเบีดมีภัยกับท่านผู้หนึ่งผู้ใดเลยจะเป็นเจ้าขอตั้งจิตอโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลายอย่าได้มีเบนมีภัยเลยพุทธทางสะดอคา้อ์ทรมบางสะดอคะ้อสังทางสะดอคะ้อพุทธทางต่อชะตาสัางมบางต่อชะตาสัางฆังต่อชะาตา ทางรับโชคธรรมบังรับโชคสั่งทางรับโชคขอให้ประเทศไทยและชนชาวไทยพ้นจากวิกฤตไปด้วยดีขอให้ได้ผู้ที่บริหารที่สมธรรมมุ่งประโยชน์กระส่วนรววขอให้ประเทศไทยกลับสู่ความสงบสบุขและร้อยประเทศไทยจเจริญด้วยธรรมจเจริญในธรรมเพราะประเทศไทยเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธศาสนาจนครบห้าพันพระวันษาไอ้ชาวไทยฝักไฟในทางใครจากความโลภโกรธหลงคืนสู่ความปลองดองอล,ลึกถึงกันในฐานะเพื่อรวมชาติเพาความแตกแยกแบ่งฝ่ายจงหมดไป พุทธังิธามิธังังิทามิสังคังอิทามิธน,นาทรงพาโมทรงดินพุทธทรงสายสิงทาทรงมหาสมุทรยักษ์สมถกาด้เคื่อนโมทรวงกรตาสุนถาย,ยละลายหายด้วยโมทุทายะปปจามาเรชิโนนาโถประตสัพพธิพุทธมังกิตุจิตกังประกาศเสติ ธรรมจักรังปวัตตจเอเตนะสัจวัชชนะโหตุเมโหตุเตชะยะมังคลังสะเพุทธาจะเพรสัมมาสะเพสังฆาบรมปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชระรักขังพันธามิสัพพโสสเปตินขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ